ด่านต่อไปเนี่ยจะเป็นหนุ่มหล่อ
อ่า อะไรมีหล่อกว่านี้อีกเหรอเนี่ย
อะไรนะ
นี่หล่อสุดแล้วเนี่ยในค่าย
หล่อสุดแล้วเอ้ยแท็บแท็บเอ้ยแท็บหน้าหน้าแบบดูมีเชื้อแขกวะนะเข้มๆอย่างเงี้ย
อ๋อมีครับมี
ครับผม
แขกอะไรฮะ
เอ่อไม่ใช่ก็แขกมีเชื้อแขกแม่ผมเป็นแขก
เอาเหรอ อ๋อแล้วพ่อ
ครับ พ่อเป็นเจ้าของบ้าน
เออ
เฮ้ยคนเงียบกันหมดเลยดูดิไม่น่าเล่นเลย
นั่นไงเปล่าถ้าถ้ามันมีตึงโป๊ะมันจะขำกว่านี้อ่ะอย่าเสียเวลาดีกว่าครับพบกับศิลปินคนต่อไปจากทูเมเนเจียขอต้อนรับ
โอเค ครับ
Natthew ครั
เนี่ย
บ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม Natthew นะครับ ก็วันนี้นะฮะมี ครับ เขินเลยครับผมมีหนึ่งเพลงใหม่ล่าสุดจากผมเองนะครับผมเป็นเพลงช้าๆนะครับชื่อเพลงว่าต่อให้เธอจะลืมนะครับผมวันนี้ป้ายไฟไม่มีไม่เป็นไรนะครับมีผู้หญิงหน้าตาดีๆมาให้ดูเต็มเลยนะฮะ สุดยอดครับผม อ้าวเอาผมเห็นแล้วอยู่ข้างนอกอ๋อโอเค โอเคครับผมก็ไปฟังเพลงต่อให้เธอจะลืมกันเลยครับ เอ่อ intro เพลงเมื่อสักครู่นะครับคือเพลงคนไม่ดีต้องมีสักคนนะครับผมเป็นเพลงของลาซิสต้านะครับ เป็นเพลงที่เพราะมากๆอีกเพลงหนึ่งแต่ผมจะไม่ร้องเพลงของพวกเธอครับผมร้องสู้พวกเธอไม่ได้นะครับร้องเพลงตัวเองดีกว่านะครับผม ต่อให้เธอจะลืมครับผมระหว่างนี้นะครับใครกรี๊ดขอให้สวยขอให้รวยนะครับ สุดยอดมากๆอีกแล้วนะครับผม ลงพื้นที่นะครับเสียงมาจากแถวนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ระหว่างรอเพลงของผมเอง สวัสดีครับทักทายกันไปก่อนนะครับ เอาล่ะ พร้อมไหม ยังไม่พร้อมนะครับผมเอาเป็นว่าใครอยากจะถ่ายรูปไหมครับ <laughs> ผมจะหันไปให้นะครับ ให้โดนไฟ ได้ครับ อ่ะ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม คนละสองร้อยเท่านั้นเองครับ โอเคครับ
คือเราคิดกันว่าถ้าระหว่างเพลงนี้มาเราจะเข้าไปช่วยนัททิวดูท่าทางแล้วคน
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ดูท่าทางไม่ต้องช่วยแล้ว
สวัสดีครับ
คนข้างล่างคงอยากจะถ่ายรูปกับนัททิว
สวัสดีครับผม
เออไม่ก็ไม่เป็นไรก็ให้เขาถ่ายรูปไปเราก็พูดเล่นไปไปคุยเล่นไปก่อน
มี มีใครได้ดูละครเหนือมนิดบ้างวะครับ
มนุษย์พี่
เออนัททิวเล่นเล่นเล่นไปเลยนะ
เออ
นัททิวเล่นไปเลยนะ
ถูมัน
เหมัน
อ๋อเหมัน
เออ
โอเคครับ
หล่อมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
เออ
สวัสดีครับ
เอาละ
ทำไมที่ฉันออกมาเมื่อกี้ไม่มีใคร
ผมทำไมทำไมยังไม่มีคนจ่ายตังค์ผมเลยอะ
อะไรนะ
เมื่อผมถ่ายไปสองรูปแล้วต้องสี่ร้อยแล้วดิ
แกก็ต้องให้เขาหอมแก้ม
โอ้ย เอาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
นัททิวต้องหอมแก้ม
เออ
อ่า
เออ
หอมแก้มเมื่อกี้เขาเท่าไหร่นะสองพันห้าไม่เหรอ
สองพันห้าโอ้ยนัททิวร้อยร้อยเดียวก็หอมแล้ว
เออไม่แพง
เอาเร็วทุกคนครับคนละ
อะไรวะ
ยี่สิบยี่สิบพอนะครับผมสวัสดีครับ
ร้อย อ๋อนะครับขออภัยความไม่สะดวกครับตอนนี้ก็ถ่ายรูปกันพลางๆนะครับยังมีศิลปินอีกมากมายวันนี้
โอเคครับ อ่า
นอกจากพวกเราทูเบเจแล้วเดี๋ยวจะมีอีกมากมายอยากให้ทุกคนอยู่รอกันดูไปนะครับ
ถ้างั้นถ้างั้น ลาซิต้าร้องก่อนเลยไหมครับ อ่า
อ๋อ
เพลงมาแล้วให้นัททิวเดินไปร้องหน้าหน้าหน่อย
อ๋อเพลงมาแล้ว
เออคุณเป็นคนสั่ง
เอา
เออ
อ่ะ
ดนตรีมาเลยครับ
ดนตรีมามาไหม อ่ามาแล้วขอเสียงกรี๊ดหน่อยดิ เขายังชั่วมาสักทีนะครับ ชื่อเพลงว่าต่อให้เธอจะลืมนะครับ ถ้าพรุ่งนี้เธอลืมว่าฉัน คือใคร ลืมทุกๆอย่าง ลืมคนที่รักกัน ลืมว่าใครที่คอยห่วงใย ทุกวัน เมื่อเธอร้องไห้ ลืมว่าใครเช็ดน้ำตาโปรดมองที่ฉัน ก่อน ที่ย้อนจะเตือนความจำและทำให้รัก นั้นเริ่มใหม่ต่อให้ใจเธอจะลืมกันสักกี่ครั้ง แต่ฉันก็ยังทนไว้ จะบอกว่ารักเธอ จะบอกซ้ำๆให้เธอจำได้ ไปใกล้ๆหน่อยนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค ถ้าพรุ่งนี้เธอลืมหมดแล้วจริงๆลืมทุกๆสิ่ง ที่เธอเคยพูดมา ลืมเยื่อใยที่เคยอยู่ใน สายตา ลืมว่าฉันอยู่ อยู่ตรงนี้เพื่อรักเธอโปรดมองที่ฉัน ก่อน ที่ย้อนจะเตือนความจำและทำให้รักนั้นเริ่มใหม่ต่อให้ใจเธอจะลืมกันสักกี่ครั้ง แต่ฉันก็ยังทนไว้ จะบอกว่ารักเธอ จะบอกว่ารักให้เธอจำได้ แม้ว่าในใจข เธอจะเปลี่ยนแปลงไป แต่ให้รู้ความรักฉันที่อยู่ที่เดิม จะกอดเธอไว้ทุกๆคืน เมื่อวันนั้นเมื่อเธอตื่นให้เธอได้จำว่าฉันรักเธอแค่ไหน โปรดมองที่ฉันก่อนจะย้อนจะเตือนความจำและทำให้รักนั้นเริ่มใหม่ต่อให้ใจเธอจะลืมกันสักกี่ครั้งแต่ฉันก็ยังทนไว้ จะบอกว่ารักเธอ จะบอกซ้ำๆให้เธอจำได้ จะบอกว่ารักเธอ จะบอกว่ารักรักเธอ ตลอดไป ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือและก็รอยยิ้มที่มอบให้นะครับ วันนี้นะครับผมมี อีกหนึ่งเพลงนะครับผม Proud to Present มากๆร้องโดยวง La Sista นะครับผมประกอบด้วย Pink and Happy นะครับผมก็เพลงเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ครั้งแรกที่ผมฟังเนี่ยผมก็ชอบมากๆก็อยากให้ทุกคนเปิดใจลองฟังดูนะครับรับรองว่า พวกคุณจะชอบเสียงเพลงของพวกเธอเหล่านี้ครับผมคนไม่ดีต้องมีสักคนครับขอเสียงปรบมือดังๆครับ